โอ้โห นี่มันเกมเก่ากึกเลยนี่มา แคสเกมนี้ดีกว่า โอ้โอ้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เวลหนึ่งเราต้องเวลหนึ่ง เฮ้ยเกมบั๊กเปล่า เกมบั๊กแน่นอนครับ ผมไม่ทาง เล่นไปถึงด่านสุดท้ายเพราะว่าผมเพิ่ง โดนมาอัดให้ ท่านผู้ชมดูเลยเนี่ย โอ้ยเฮียแมนเวลสามไม่ใช่ เออ เวลหนึ่งเวลหนึ่งครับเวลหนึ่ง เสียงรถก็ดังเลยเกินนะครับโอ้โห เออคน สามหกเก้าคน มันต้องเป็นมวยแน่เลยวะ เราไปไหนดีครับ ให้ให้ท่านผู้ชมเลือก ไม่ไม่กูเลือกนินจาครับ ไป ปึ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โห จบ ชิวๆครับ โอ้โห จะทำที่อะไร ด่านสองครับด่านสอง ตอนนี้ครับเอาไปไหนครับไม่ให้ให้ให้เลือกไม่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  ก็ต้อง โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ อ่ะ ปืนนี่ครับ มึงถือมีดกูถือปืน โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อโอ้ยเฮ้ย โอ้สัตว์เอ้ย ไอ้คนนี้แม่งถึกว่ะ อ่ามีเด็ก โอ้เดี๋ยวอะไรดีวะ มันก็ต้องระเบิดอยู่แล้วดิ นินจา อันตริ อันตริสองตัวไป โอ้โหแม่ง ถึก โคตรถึก ระเบิด damage สองร้อยสี่สิบไปเนี่ย ไอ้พวกนี้แม่งถึก อันที่สามครับเริ่มยากเริ่มยากโอ้โหยากเกินเจ๊ ไป ไปไหนดีไปไหนดี นะครับเอาชาวบ้านบางระจัน นี่แหละ ดาบคู่คิโตะ คิโตะคุง สองดาบ เฮ้ย กบยาอ่อน ชนะ โอ้โหเสียงรถก็ดังดังครับ ต้องมีกีฬาอะไรบ้างครับตอนนี้ตอนนี้โอ้โหเลือกด่านได้ด้วย จี เอ็ม จี เอ็ม สุกิโตะ อะไร จัดไปโอ้นักเวท โคตรกากใช่นักเวท ทำไมดีทำไมดี นี่มาทหารแบบทหารจู่โจมครับทหารทหารจู่โจม ไป ซิสฮาซิโยไปแล้ว โอ้โห ใครจะชนะครับ เอื้อ โอ้โหเหยียบแทงวืด โอ้มันโดนนัดเดียวเนี่ยมีสิบอ๋อ ปุ๊บโอ้โห มึงก็ขี่ตามไปดี มามาแล้วมาแล้ว เออไอพวกนี้ฝึกแต่มาครับแต่ไม่ได้ฝึกตัวเองไม่ได้ฝึกสมองเออ ปุ๊บโอ้โหด่านหน้าอัตโนมัติมาครับ ก็ต้องเจอลูกบอลดีครับ แต่แต่บาโยเอาเลยแล้วก็เจอแทงไอพวกนี้แทงดีครับชอบชอบ แล้วอุ้มอุ้ม โอ้เอฟเฟกต์ เสียง โอ้โอ้โหเป็นแบบ สิบอันดับเสียงที่ดีที่สุด นะครับโอ้ นี่อะไรเนี่ยเอาไม่ไม่ไม่ ไปปรับเสียงก่อนไปลดเสียงเสียงไม่เนี่ยอ่อนชิบหายเลย เสียงโคตรเออมาแล้ว มันจะสู้กับ นักธนูในตำนานได้ไหม จัดไป เออโอ้โหไอ้นัก โอ้ยไอ้สัตว์ เออเออเฮ้ยมึงยิงดีมึงยิงเออปุ๊บปุ๊บโอ้โหตายสองโอ้โห โคตรกายเอออุตส่าห์แบบอุ้ยเฮ้ยมันมาได้ไง เราแบนระเบิดนะเพราะว่าระเบิดมัน มันเล่นง่ายเกินระเบิด หนึ่งสองสองตัวยิงยังไงก็ตายสองตัว สองร้อยแล้วก็ ไปแทงแทงนี้แทง ไปเลย ไกลเกิน โอ้ มืดเอ้ยโอ้โหเชี่ยเชี่ยเชี่ยมึงหอนมึงมึงหอนมึงหอด ถ้าถ้ามึงแพ้นะมึง ชนะจีจีจบจบคลิป แฮ่